สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาดู ต้นขนุนหลังบ้านสักหน่อยครับ ขนุนทวาย มันติดลูก ติดดินเลยนะครับ ตั้งแต่โคนเลย โคนต้นเลย ออกเยอะมาก ขนุนกำลังติดเลย อันนี้เป็นรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ ที่ได้กินลูก ขนุนทวายนะครับ มาปลูกไว้ข้างบ้าน ติด เยอะมากเลย แต่ก็ ไม่อยากไว้เยอะ แต่ ถ้าเขาเลี้ยงไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็สลัด ทิ้งเองครับ ก็ไม่ได้ เด็ดออกครับ เพราะว่าต้นเขาจะไม่โทรม เพราะว่า ใช้ปุ๋ย jc หกสามสาม แล้วก็มูลค้างคาวสองตัวนี้ ช่วงตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ฉีดสาร ติดตาดอกไปนะครับ เอฟพัดกับ พัดทู ก็แตกออกเยอะมากเลย ผมฉีดที่ต้นเลยนะครับ ช่วงติดตาดอกอ่ะ มันก็เลยออกมาแบบนี้เลย ออกที่โคนเลย ก็ช่วงนี้กำลัง เริ่ม ติดลูก นะครับ ข้างบนมีอีก ก็ปล่อยเขาธรรมชาตินะครับ เขาจะติดกี่ลูกก็ไม่เอาออก รอบที่แล้วนี่ติดประมาณสิบกว่าลูกนะครับ ขนุนก็อยู่ประมาณต้น นี้สามปี เนาะก็ปลูกได้กินลูก หลายรุ่นแล้ว นะครับ ก็ ผลงานของปุ๋ยหกสามสาม และฮอร์โมนน้ำ เอฟพัด พัดทู ช่วงทำใบก็ สูตรสี่สหายครับ โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปช่วง ผลใหญ่ ว่าจะ ได้สักกี่ลูก